การนำกิจกรรมในชุดพัฒนาความฉลาดรู้ในเรื่องของ PISA เล่มที่ 3 ไปใช้ในห้องเรียนมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะคะจะนำไปใช้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ในเรื่องแรกนะคะ จะเป็นเรื่องชนิดของสารที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของสารค่ะ จะเป็นชุดพัฒนาความฉลาดรู้ในเล่มที่ 3 ค่ะ โดยจะให้นักเรียนวัดอุณหภูมิของทรายแล้วก็น้ำในเวลาที่เท่าๆกัน และบันทึกผลการทดลองหลังจากนั้นได้มาทำใบงาน ซึ่งจะเป็นบทความที่ให้นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับคำถามการทดลองตัวแปรต้นตัวแปรตามสมมุติฐาน และสรุปค่าจากตารางที่ได้มานะคะ จากการนำไปใช้นะคะ พบว่านักเรียนสามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ที่สามารถบอกถึงทะเลว่าทรายกับน้ำบริเวณไหนที่มีอุณหภูมิสูงกว่ากันค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ ในชุดพัฒนาความฉลาดรู้เล่มที่ 3 เรื่องลูกโป่งหรรษาเป็นการที่ให้นักเรียนทดลอง เปรียบเทียบระหว่างลูกโป่งที่ไม่ใส่น้ำและลูกโป่งที่ใส่น้ำเมื่อนำไปให้ความร้อน ลูกโป่งทั้งสองลูกจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเหมือนหรือแตกต่างกันแค่ไหน ซึ่งนักเรียนจะเกิดคำถามว่าลูกโป่งที่ไม่ใส่น้ำทำไมถึงแตก และลูกโป่งที่ใส่น้ำทำไมถึงไม่แตก มีการอภิปรายและลงข้อสรุปกันนะคะว่าน้ำสามารถทำให้อุณหภูมิพื้นผิวของลูกโป่งเนี่ยลดลงต่ำกว่าจุดที่ลูกโป่งสามารถแตกได้นั่นเอง ทั้งสองเรื่องที่ได้นำเสนอไปจะอยู่ในเรื่องของแผนความร้อนใช้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ต่อมาจะเป็นกิจกรรมที่ออกแบบขึ้นมาเองค่ะ โดยที่ใช้ข้อสอบการวัดและประเมินผลจากเว็บไซต์ Pisa Live เรื่องความเสี่ยงของสุขภาพ โดยครูนะคะได้อ่านบทความนี้แล้วก็ทำการวิเคราะห์เข้ากับตัวชี้วัดของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรมตลาดธาตุขึ้นมา โดยให้นักเรียนได้รู้จักธาตุแต่ละชนิดก่อนทำการค้าขายธาตุกันนะคะ โดยจะมีบัตรคำใบ้ให้กับนักเรียนว่าธาตุชนิดนี้ควรจะเป็นธาตุอะไร จากนั้นนักเรียนก็นำธนบัตรปลอมของนักเรียนเนี่ยมาซื้อขายธาตุกับครูนะคะ โดยแต่ละกลุ่มจะมีจำนวนเงินที่เท่าๆกัน เมื่อนักเรียนรู้จักธาตุแล้วครูก็จะเชื่อมโยงไปถึงธาตุปรอทนั่นเองก็คือเมอร์คิวรีโดยปรอทส่งผลกระทบยังไงบ้าง เมื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำจะเกิดโรคมินามาตะในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เชื่อมโยงกับความรู้ในชีวิตประจำวันนักเรียนได้มาทำข้อสอบ นักเรียนจะต้องใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาโต้แย้งหรือสนับสนุนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ โดยมีการเชื่อมโยงกับโรคมินามาตะที่คุณครูได้สอนไปค่ะ ขอจบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบกิจกรรม PISA ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ